หลายคนถาม PannPam มานะคะว่าไม่มีงบที่จะซื้อปากกา Apple Pencil 2 เลยเครื่อง iPad อะก็ราคาขึ้นแล้วด้วยนะคะ อยากได้งบน่ารักน่ารักไม่แพงมากแล้วก็ใช้ดี วันนี้ PannPam ก็เลยจะมา unbox มาลองปากกาอันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งซื้อมาเลย แล้วอยากจะบอกว่าชอบมากปลื้มมากนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองไปด้วยกันเลยค่ะ อันนี้คือ Apple Pencil 2 นะคะ ซึ่งแพนใส่ปลอกซิลิโคนไว้นะ แกะมาให้ดูก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะสั่งซื้อตัวปลอกซิลิโคนนี้เดี๋ยวแพนจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะ เพราะว่าแพนก็จากแอปส้มใช้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ปลอกเนี่ยที่แพนใส่ตลอดเลย เพราะว่าเวลาที่แพนจับปากกาแพนรู้สึกว่าปากกาไม่ใส่ปลอกหรือไม่มีซิลิโคนมันแข็งไปนะคะ แล้วก็กลัวตอนมันหล่นด้วย กลัวมันพังนั่นเองทุกคน ปลอกที่บอกอันนี้ค่ะ เมื่อคุณใช้แล้วคุณสามารถชาร์จได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหากับตัวเครื่องเลย ทีนี้นะที่ต้องถอดปลอกออกนะ เพราะว่าวันนี้อยากจะพาทุกคนไปดูปากกาอันหนึ่งนะ ซึ่งเป็นลูกรักอันใหม่ หนีไปก่อนแป๊บนึงนะลูกยังรักอยู่ทุกคน นี่ปากกาบางคนก็อ่านว่าโกโจโด บางอันก็บอกว่า goojodoq ไม่รู้ล่ะ ขออนุญาตเรียกว่าปากกา GD13 นะคะซึ่งปากกาตัวนี้แอบดูรีวิวมาหลายคนเลยนะคะว่าเขาซื้อแล้วเขาใช้ดี อันเนี้ยแพนก็ซื้อมาในแอปพลิเคชันหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวให้ลิงก์ข้างล่าง ซื้อมาราคาประมาณ 600-700 ได้ ก็แล้วแต่ร้านเขาจะเขียนเลยนะ stylus pen ก็เขาก็จะมีตัวนี้ดึงมาปร้า นี่ออกมาจากซองนะคะ น้องโกโจโดหรือ goojodoq อันนี้ปึ๊บมีอะไรบ้างนะคะ เขาจะมีซองนะคะ เป็นแบบว่าซองแนวหนังๆนะ สีขาวแบบนี้นะคะ ไว้เผื่อให้เราใส่ปากกาได้ด้วย แล้วก็มีคู่มือการใช้งานเขียนว่า GD13 เป็นดินสอนะคะ โปรดอ่านคำแนะนำให้ครบถ้วนและเก็บไว้อย่างถูกต้องแน่มีภาษาอังกฤษมีภาษาไทยด้วย เขาก็จะมีวิธีใช้ตรงนี้ใช้แบบไหนยังไง เพื่อนๆก็สามารถมาดูรายละเอียดได้ดีจังเลยอ่ะมีภาษาไทยด้วยนะคะสำหรับรุ่นที่ใช้ปากกา GD13 ได้นะคะ จะมี iPad mini รุ่นที่ 6 iPad Air รุ่นที่ 4 กับรุ่นที่ 5 iPad Pro 12.9 นิ้วมีรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 แล้วก็รุ่นที่ 5 iPad Pro 11 นิ้วก็จะใช้ได้ในรุ่นที่ 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะ ดึงออกมาโอ้เขามีตรงนี้แถมมาให้ด้วยค่ะ คือหัวของปากกา 1 อันนะคะ แล้วก็ปากการุ่นนี้นะ สามารถใช้หัวของ Apple Pencil ใช้ได้ด้วย อันนี้ Apple Pencil อันนี้คือน้อง GD13 เราเห็นว่าขนาดเนี่ยเท่ากันเลยนะ คือแบบ สูงเท่ากันเท่ากันเป๊ะๆเลยเนี่ย อยากรู้ว่าเท่ากันจริงไหมไอ้ปลอกซิลิโคนที่แพนบอกอันนี้เมื่อกี้คือใส่ Apple Pencil ใช่ไหมก็เอาน้อง GD13 อาจจะกดเข้าไปยากหน่อยนะ เนี่ยปลอกของตัว Apple Pencil อะค่ะ เห็นไหมคะว่าใส่ตัวนี้ได้แบบพอดีเป๊ะเลย เรียกว่าขนาดเท่ากัน อาจจะมีความห่างในระยะมิลลิเมตร แต่เราขออนุญาตบอกว่าเท่ากันแล้วกันนะคะข้อน่ารักของเขานะคะ เรามาดูกัน Apple Pencil ใช่ปะถ้าเรามีตัวของ iPad ใช่ไหมคะ เราก็มาตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กใช่ปะเราก็มาดูด เอ้ยนี่ดูดปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะชาร์จนะคะ ส่วนตัวของ GD13 เหมือนกันคือ ถ้าเกิดคุณมีน้อง GD13 นะ จับมาปั๊บนี่ดูดที่เครื่องแบบนี้เลย นี่อย่างเงี้ยเสียงเหมือนกันนะคะเสียงเหมือนกันนะคะ ก็สามารถกดไปที่ตรงนี้ได้เลย แล้วพอใส่ปุ๊บเราลองซิว่าใช้ได้เลยไหมถ้าเกิดนะคะ เครื่องของใครเนี่ยจะเห็นว่าของแพรเนี่ยมันเชื่อมต่อกับ Apple Pencil อยู่พอใส่ไปปุ๊บอะมันทำอะไรไม่ได้เลย แต่ทีเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้งาน เดี๋ยวแพนไปที่ตรงนี้ดีกว่านะ ไปบลูทูธก่อนนะคะ แล้วเนี่ยเห็นไหมมัน connect อยู่กับ Apple Pencil นะคะ เดี๋ยวเราลอง forget ไปก่อน นี่ forget ไปเสร็จแล้วก็ลองดูซิถ้าเกิด forget แล้วเนี่ย แล้วยังไม่ connect กับไอตัวเมื่อกี้นะยังใช้ได้ไหมอ่ะเห็นไหมคะ ถ้าเครื่องของคุณใช้ Apple Pencil อยู่ก็กด forget ซะ ถึงแม้แพนจะยังไม่กด connect กับตัวนี้นะ เห็นปะ ตัวปากกาก็สามารถใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลย แบบนี้แบบนี้ นี่อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาวาดดู นี่นะคะ เขียนได้เลยนะคะ เขียนได้เลยทันทีแบบสบายๆเลยทุกคนนะ ใครที่ใช้แอปอยู่นะคะ ก็เขียนได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยง่ายๆ คือแบบคือง่ายมาก ถ้าเครื่องของคุณมันไม่มี Apple Pencil ก็คือใช้ได้เลย แต่ถ้ามันมีคุณก็ไปจัดการกับ Apple Pencil ของคุณก่อนนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ บางคนอาจจะแบบจดโน้ตได้ไหมแบบใช้กับ Good Note ได้ไหม เดี๋ยวแพนลองเขียนดู นี่เห็นปะ Good Note ก็ใช้ได้ เปลี่ยนสี ถามว่าเขียนลื่นไหมก็เขียนลื่นสนุกดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหา อันนี้ Good Note ใช้ได้นะ แล้วก็แอปที่แพนใช้วาดรูปอะค่ะ อย่าง ibisPaint ก็ใช้ได้นะ บางคนอาจจะถามว่าแล้วครูคะ Procreate ใช้ได้หรือเปล่า Procreate นี่ก็ใช้ได้นะ เห็นไหมคะว่า ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ไม่ต้องไป connect ต่อบลูทูธสำหรับตัวหัวปากกาตรงนี้ค่ะ มันจะมีแบบเปิดปิดด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถกดค้างเพื่อเปิดแล้วก็ปิดได้เนาะบางคนนะคะตอนใช้งานไปนะคะ คุณอาจจะเข้าไปที่ตัว setting นะคะ ที่บลูทูธเนี่ยนะ แล้วก็ไปเปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ นี่ GD13 มาละ เราก็กดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่า pair พอเรา pair ได้เสร็จแล้วนะคะ บางคนอาจจะอยากรู้ว่าน้อง GD13 เนี่ยแบตมันเหลือแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็ลองปัดมาทางนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวของปากกา GD13 อะค่ะ พอเรา pair บลูทูธแล้วอ่ะมันจะ connect กัน แล้วมันจะมีสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่ของน้องให้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรา pair ไว้เราก็จะได้เห็นว่าแบตจะหมดหรือยัง หรือว่ายังไงนะคะ แบบนี้เลยก็เรียกว่าเป็นปากกาที่ใช้ง่าย ข้อกังวลสำหรับการวาดรูปนะคะ บางคนแบบเอ๊ะแล้วถ้าวาดเนี่ยจะเอาฝ่ามือวางได้ไหมนะคะ confirm ว่าปากกา GD13 ฝ่ามือวางได้เลย คือไม่มีปัญหานะคะ แสดงว่าใครที่เป็นสายวาดรูปนะแล้วรู้สึกว่า เอ้ยแหมอยากจะวาด อยากจะใช้ปากการาคาไม่ถึงพัน แล้วอยากจะเอาฝ่ามือวางเนี่ยวางได้ไหม การันตีตรงนี้เลยว่าวางได้ค่ะ ถ้าพูดถึงความประทับใจในการใช้งานครั้งนี้ครั้งแรก เรียกว่าประทับใจคือน้ำหนักของปากกาโอเค ขนาดใช้ได้ แล้วก็สามารถแบบแปะที่ตัวของตัวเครื่องได้นะ ชาร์จได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แพนก็มา unbox น้อง GD13 นะคะ แล้วก็ลองใช้เนี่ยเบื้องต้นก่อนนะ ขอไปลองใช้จริงๆจังๆ เพราะว่าตั้งใจว่าจะต้องแบบตัดใจเลิกใช้ Apple Pencil 2 ไปสัก 1 วัน เพื่อที่จะได้มาลองนะคะว่าอันเนี้ยมันใช้แล้วมีปัญหาหรือเปล่า ตรงไหนไหมที่มันเหมือนหรือว่าต่างกันนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาบอกหลังจากใช้งานไปแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ